คลิปลับอีกแล้วคลิปลับ EP ที่ 2นะครับผมคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปที่ผมกับมายนะครับผม
สอ ง <laughs> เป็นคลิปกับเราเป็นคลิปไมค์กับสีน้ำนะคะ ที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกหลังจากที่ไปออกเดท
หน้าผมอ้วนมากตอนนั้น
เจ๊แน่บอยขับรถเรานี่เอง
อุ้ย
โคตรอวบเลย
จะบอกว่าหน้ากูอ้วนแล้วมีคนอ้วนกว่ากูอีก
แก้มแบบว่าออกเยอะมาก โคตรแบบว่าเสี่ยวเลย
โอ้โหหน้าใหญ่
โคตรเสี่ยว
พอเสร็จแล้วเราต้องกด
ตัดต่อกากมากนะเอาจริงตัดต่อโคตรกาก อันยองอาเซโยสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสีน้ำนะครับ อุ้ยหน้าหมาแตกหน้าหมาแตกนี่เหมือนออกกำลังกายเลยกูนะ โอเคทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสีน้ำนะครับผมวันนี้เรากลับมาอีกครั้งกับคลิปลับอีกแล้วคลิปลับ EP ที่ 2นะครับผมคลิปนี้นะครับผมเป็นคลิปที่ผมกับมายนะครับผม
สอ ง <laughs> เป็นคลิปกับเราเป็นคลิปไมค์กับสีน้ำนะคะ ที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกหลังจากที่ไปออกเดทรายการดังรายการหนึ่งมา
ใช่ ใช่เป็นคลิปที่ไม้โผล่เข้ามาในช่องสีน้ำเป็นคลิปแรกนะครับผมเรามาดูกันว่าคลิปแรกของเราสองคนทำอะไรกันความโรแมนติกในคลิปอะไรเงี้ยแบบว่าย้อนไปเมื่อประมาณ 3-4 ปีที่แล้วประมาณ3 ปีมั้ย
3 ปีกว่า
3 ปีเกือบ4 ปีแหละหมูจะเป็นยังไงแล้วก็เรียกว่าเราจะยังน่ารักเหมือนเดิมแบบทุกวันนี้ไหมหรือว่าน่ารักน้อยกว่าตอนนี้ไหมอะไรเงี้ยเรามาดูกันนะครับผมแต่ที่แน่คือหน้ากูมากนะโอเค
<laughs> นี่แหละคืออ้วนค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมกดติดตามกด like กด subscribe เอาไว้นะครับผมถ้าพร้อมแล้ว
ไปกั
ไปกัน
น
มาเริ่มกันเลยทุกคน
เอาละครับสวัสดีครับทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่องสีน้ำนะครับผม
ยังเป็นทีอันขึ้นอันเก่าอยู่เลย
เป็น intro เก่า
ยังโทนเก่า
อันนี้เพลงเจ้าหญิงนะ
หมดแรงมากหลังจากที่เราไปลุยงานพี่ปูพงศิษฐ์มานะครับนี่ เรามากับหนึ่งคนที่เป็นบ่อยขับรถเรานี่หน่อย ประมาณหนึ่งคนที่เป็นบ่อยขับรถเรานะ
หน้าผมอ้วนมากตอนนั้น่
เจ๊แน บ่อยขับรถเรานี่เอง
อุ้ย
โคตรอวบเลย
จะบอกว่าหน้ากูอ้วนแล้วมีคนอ้วนกว่ากูอีก
แก้มแบบว่าออกเยอะมาก
วันเรามาหาอะไรกินกันหลังจากเสร็จงานพี่ปูพงศิษฐ์ก็อันนี้คือร้านอะไรตัว
คือ
ราเมงข้อศอก
เดี๋ยวค่อยพูด
ราเมงข้อสอบแล้วมากินราเมงข้อสอบกันนะครับผม เฮ้ยเฮ้ย
เพลงน่ารักมาก
ไม่น่าเข้ากับหน้ากูเลย
อ๋อโอเคเราไปลุยราเมงข้อสอบ
ราเมงข้อสอบ
ดีกว่าราเมงข้อสอบนะครับผมเปิด24 ชั่วโมงสาขาพระราม 9มีพายกระซิบมาเมื่อกี้ได้ยิน ไปลุย
ดูพ่อกับแม่ดูพ่อกับแม่ดูเห็นป่ะชอบใคร
นี่ดูป๊าป๊ากับหมาม้าเนี่ย
หนูว่าชอบใครชอบใคร
ดูป๊าม้ากับหมาม้าจำได้ป่ะ
ไปดู หมาม้าดูหมาม้าเลย
จำได้ป่ะ
นี่เดี๋ยวจะพ่อรู้ว่าคนนี้น่ารักมากเลยเนี่ยคนนี้น่ารักมากเลยแต่ร้านนี้อร่อยนะร้านนี้อร่อย
ร้านนี้อร่อยอร่อยจริงจำได
ยัง จำได้ทุกวันนี้เลย
้ ดูดู
นี่คือข้อสอบที่เราต้องทำข้อสอบ
ใครน่ะ ใคร
เขาก็เลือกเส้นเลือกเส้นมาที่เส้นนุ่มมากไม่ว่าเรื่องของต้นหอมใส่
โหแบบตอนนั้นยังถ่าย ผมยังถ่ายไม่ค่อยเป็นนะคือแบบ
ยังไม่โฟกัสเลย
ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้
เนี่ยยังไม่โฟกัสเลยเฮียคือดูแล้วไม่ต้องพูดถึงคนดูหรอกกูยังหงุดหงิดเลยเนี่ย
ต้นหอม ต้นหอมขาว ปริมาณที่กระเทียมที่ใส่แล้วแต่ความ
อืม
รู้ถ่ายแบบว่า
ชอบมาเลือกเป็น
แคบหน้ามากเลย
เออมันสวยว่ะ
ระดับความเผ็ดนะคะ เป็นหมูแบบว่า แบบ
อะไรเล่นอะไรกันวะ
เป็นไรก็ไม่รู้
ไม่เผ็ดมาก
คือเขาเรียกว่าอยู่ในโหมดคลั่งรักแรกๆไง
ข้างรักข้างรัก
ทำอะไรไปมันก็จะเรียกว่า
น่ารัก
น่ารักไปหมด
พอเสร็จแล้วเราต้องตกแต่ง
ตัดต่อกากมากนะเอาจริงตัดต่อโคตรกากเทียบกับตอนนี้คือคนละเรื่อง
ครับผม
เนี่ยแล้วกูก็ทำไม่เป็นด้วยอันนี้ของจริงนะไม่
เฮ้ย
จ๋าเอาอะไรลูกเอาอะไร
ได้แบบว่าตลก
แล้วก็เทนี้เข้าไป
เอาอะไร เอานี่อ่ะ
ไม่ใช่เหรอ
ดูนี่
อันนี้เป็นช่วงขายเพลง เพลงนี้ชื่อเพลงเจ้าหญิงนะครับผมก็ไม่ใช่เพลงเดียวกับเจ้าหญิงทุกฤดูนะเป็นคนละเพลงกัน
น่ากินไหม
ลาเม
โอ้
ง ลาเมงลูกลาเมง
น่ากินไหมโอ้ เห็นแล้วหิวเลยอ่ะ
แต่สิ่งแรกสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกแบบไม่ชอบเลยคือการตัดต่อของตัวเองนะ ทุกคนว่าตอนเนี้ยกับตอนเนี้ยอันไหนหน้าใหญ่กว่ากันวะ
ขนาดนั้นลูก ดูดูดูโคตรแบบว่าเสี่ยวเลย
โอ้โหหน้าใหญ่
โคตรเสี่ยวเลย
กลับแล้วทุกคนไปละ
แค่เนี้ยจบแล้ว
เป็นคลิป3 นาทีสั้นๆ
ไปละ
แต่ทำไมรู้สึกนั่งดูตรงนี้โคตรนานเลยวะ ด้วยความที่มัน โอเคอ่ะจบแล้ว โอเคครับผมจบแล้วนะทุกคนเป็นคลิป3นาที52นะแต่ผมรู้สึกว่าแม่งโคตรนานด้วยความที่การตัดต่อสมัยก่อนผมยังตัดไม่ค่อยเก่งนะคือย้อนไปประมาณ2019เนี่ยเห็นไหมเนี่ยเวลา2019แล้วก็คลิปนี้นะวิวณตอนนั้น
9,400
9,400 ก็ตัดต่อไม่ได้เก่งอะไรสักเท่าไหร่มันเลยทำรู้สึกว่ามันเอื่อยเฉื่อยมากถ้าเทียบกับปัจจุบันนี้คนละเรื่องเลย mood feel ปัจจุบันนี้ทุกคนก็จะเห็นว่ามันดูสนุกสนานดูเร็วคลิปนี้เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างตอนนั้น
รู้สึกตัวเองอ้วน
อย่างแรกที่เห็นเลยที่ไม่ต้องพูดอะไรมากคือกูกับไม้อ้วนมากอ้วนแบบอ้วน
แก้มออกเป็นแบบเป็นซาลาเปาสองลูกเป็นโมจิรู้สึกว่าตอนนั้นหน้าเด็กจังเลยอะดูตอนนี้ดิเหี้ยแก่
แก่4 ปีกว่าแล้วที่เราแบบว่าถ่ายกันมาตั้งแต่แรกๆเลยครับผมนั่นแหละก็ให้เห็นความน่ารักไม่เปลี่ยนผมไม่รู้ว่าสำหรับหลายๆคนคิดว่ามันเปลี่ยนแปลงไหมแต่สำหรับผมกับไมค์นะสิ่งที่เปลี่ยนแปลงมีแค่อย่างเดียวคือเมื่อก่อนผมอ้วนนั่นแหละคือแต่ตอนนั้นแค่นั้นเลยตอนนี้ก็หลายๆอย่างก็ยังเหมือนเดิมนะครับหลายๆอย่างก็ยังเหมือนเดิมความน่ารักความเอาใจใส่กับแฟนกับลูกอะไรเงี้ย
อืม
นะตอนนี้มี part ของลูกเข้ามาแล้วก็เราก็พยายามใส่ใจเรื่องกับลูกเยอะๆด้วยอะไรเงี้ยเนาะ อ่ะ นี่เห็นไหมเดี๋ยวหนู bye bye แฟนคลับนะเดี๋ยวเราจะไปกันแล้วนะ หิวข้าวแล้วหิวข้าวโอเคทุกคนคลิปนี้แหละก็อยากจะให้ทุกคนได้ดูเรียกว่าเป็นคลิปลับของเรา EP ที่2นะอาจจะเป็นคลิปที่ดูแบบสั้นๆง่ายๆอะไรยังไงก็คอมเมนต์กันมานะครับผมรออ่านนะทุกคนนะโอเคจบมาคลิปนี้แหละคลิปนี้นะครับผม EP 2ก็ง่ายๆสั้นๆได้ใจความนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบาย